วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และกรมทรัพยากรธรณีพัฒนาศูนย์ถ่ายทอดความรู้ธรณีพิบัติภัยแผ่นดินไหวออกมาให้ความรู้เพื่อให้ประชาชนเฝ้าระวังพร้อมกับรับมือสถานการณ์ภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นติดตามจากรายงานค่ะ
ห้องจำลองสถานการณ์ต้านแรงแผ่นดินไหวเป็นการจำลองเกิดแผ่นดินไหวที่เคยเกิดขึ้นในหลายประเทศที่มีต้นแบบมาจากสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และประเทศไทยที่เคยเกิดขึ้นครั้งรุนแรงที่สุดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2557 ที่จังหวัดเชียงราย ห้องจำลองนี้สามารถสัมผัสได้ถึงประสบการณ์การเกิดแผ่นดินไหวที่มีระดับความรุนแรง 5 ริกเตอร์ที่ประชาชนสามารถรับรู้ได้ ห้องจำลองสถานการณ์ต้านแรงแผ่นดินไหวนี้มีลักษณะโครงสร้างที่ออกแบบด้วยวัสดุจากแผ่นเหล็กที่ดัดแปลงมาจากต่างประเทศซึ่งใช้แนวคิดมาจากการล่อนแร่เหล็กด้วยสายพานจึงทำให้ห้องจำลองนี้มีขนาดจุจำนวนคนได้ถึง 4 และ 5 คนสามารถเคลื่อนไหวเสมือนการเกิดแผ่นดินไหวได้แบบการถลุงแร่เหล็ก
เราเลือกวัสดุเป็นเหล็ก เนื่องจากมีน้ำหนักเบา แล้วก็ขึ้นไปวางปุ๊บก็มีการสั่นไหวได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องระวังเรื่องเดียวก็คือไม่ให้บ้านเราเนี่ยมันพังจริงๆ จากการเกิดแผ่นดินไหว และเราต้องการจำลองได้ในระยะเวลาหลาย ๆ ปีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องระวังคือรอยต่อของโครงสร้างเนี่ยว่า วัสดุส่วนใหญ่นะครับก็อยู่ในหลักประมาณจะโดนโยกไปโยกมาได้ประมาณหลักเป็นล้านรอบครับเราก็สามารถหาอายุของบ้านนี้ได้ว่าอาจอยู่ได้สักประมาณ 5 ปี เราก็ต้องรีบเปลี่ยนวัสดุใหม่นะครับ เพื่อให้มันอยู่ได้ต่อไป
และหากย้อนประวัติศาสตร์งานวิจัยรอยเลื่อนไทยตั้งแต่ปี 2546 พบว่าในประเทศไทยมีรอยเลื่อนกระจายอยู่ 22 จังหวัดและมีพลังทั้งหมด 14 รอยเลื่อน อาทิรอยเลื่อนแม่ฮ่องสอน รอยเลื่อนคลองมะรุ่ย รอยเลื่อนเจดีย์ 3 องค์ รอยเลื่อนปัว รอยเลื่อนพะเยา และเมื่อทั้ง 14 รอยเลื่อนนี้มีการขยับตัวก็จะปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของการสั่นสะเทือนและเกิดแผ่นดินไหวขึ้น วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับกรมทรัพยากรธรณีจึงได้จัดทำแผนรับมือแผ่นดินไหวด้วยการจัดทำแผนที่เสี่ยงแผ่นดินไหวแต่ละจังหวัดเสี่ยงอย่างละเอียดพร้อมทั้งมีเครือข่ายสถานีตรวจวัดแผ่นดินไหวแบบเรียลไทม์เพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจและตระหนักในการป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติแผ่นดินไหวได้
แผนที่ที่จะทำขึ้นใหม่เนี่ยนะครับจะมีทั้งเรื่องความถี่พื้นที่ที่จุดเสี่ยง ตรงนี้จะได้ชัดเลยนะครับว่ารอยเลื่อนไหนยังคงมีพลังมากอยู่ และมีความเสี่ยงมากน้อยแตกต่างไปอย่างไรบ้าง ตรงนี้จะช่วยอย่างมากเลยนะครับ จะได้กำหนดเขตภัยพิบัตินะครับกำหนดเขตนะครับในเรื่องของการก่อสร้างอาคาร ต้องมีระดับในการก่อสร้างเนี่ยเข้มข้นมากน้อยเพียงใด
แผ่นดินไหวภัยพิบัติทางธรรมชาติแม้ว่าจะไม่สามารถรับรู้ล่วงหน้าได้แต่สำหรับพื้นที่เสี่ยงสามารถเตรียมพร้อมรับมือป้องกันการสูญเสียที่จะเกิดขึ้นได้อย่างการออกแบบสร้างอาคารบ้านเรือนที่เสริมความแข็งแรงด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กต้านทานแรงแผ่นดินไหวเพื่อป้องกันการล้มของตัวบ้านและการลดการสั่นสะเทือนลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต